สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 4 เดือน 2 2565 มาให้พี่ FC ได้รับชมตามเคยเนาะจ้าเดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่ 3 เดือน 2 กันก่อนเนาะจ้า PPFC จ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะจ้า เด่นเศร้าจ้าจอยให้เด่น 5 4 วิ่งลูดจ้าผลสรุปรอบเช้าจ้าบน 7 9 4 9 4ลุดไปเนาะจ้า จอยเข้าเด่น 4 ลูด 4จ้า PPFC จ้าสำหรับเด่นเศร้าเนาะจ้าจับคู่จอยจับคู่ลูดไปเนาะจ้า ส่วนซ้ายลูดซ้ายวิ่งเฮาเข่าเนาะจ้า94จ้า2ตัวล่าง66ลุดไปเนาะจ้าเบิ้ลจ้า รอบบ่ายจ้าจอยให้เด่น10ลูดจ้าผลสรุปรอบบ่ายบน1 3 1 3 1จอยเข้าตัวกลับ13เนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้า2ตัวบนรอบบ่ายจ้า2ตัวล่างรอบบ่าย29 29ลุดไปเนาะจ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ FC ที่ตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายจ้าจอยเข้ารอบบ่ายจ้ารอบบ่าย2ตัวล่างรอบบ่าย31จอยเข้าตัวกลับ13เนาะจ้าเด่น1รูด1มาจ้ารอบเช้าเนาะจ้ารอบเช้าจอยเข้าเด่น4รูด4จ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเข้าเข่าเต็มเต็มเช้าบ่ายเนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดหรือพี่ FC ท่านใดมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะจ้าจอยตอบทุกคอมเมนต์จ้าคำเตือนให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้านิเคอิเช้าบ่ายวันที่4 เดือน 2 2565เด่นเศร้าจ้าเด่นเศร้าจะให้เด่น 1 0รูดจ้าเด่นเศร้า 1 0รูด อย่าลืมวิ่งรูดด้วยเด้อจ้าพี่ FC จ้า1มี 1 2 1 6 1 7 1 9 0 1 0 3 0 6 0 8เด่นบายจ้าเด่นบายจะให้เด่น 5 4ลูดจ้าเด่นบายเด่น5 4วิ่งลูด5มี50 52 57 59 40 41 46 48 ตัวเน้นจ้า 41 57 03 16 อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า เป็นเพียงสถิติในการคำนวณตัวเลขนะคะ บางครั้งอาจจะเข้ามาก บางครั้งอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้าง หลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ สองคอมเมนต์เนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็มาเล่าสู่กันฟังได้เนาะจ้า จอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้า คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า